บางบุตรโมเดล เครือข่ายแห่งการเรียนรู้พัฒนาสู่ชุมชนเข้มแข็ง ในอดีตเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ด้านการจัดการสวนที่ถูกต้อง เกษตรกรยังไม่ทราบถึงสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงทำให้เกษตรกรชาวสวนผลไม้ตำบลบางบุตรได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มปรับปรุงคุณภาพไม้ผลเพื่อการส่งออก เพื่อส่งเสริมและผลักดันผลไม้เพื่อการส่งออก และยังได้รับความรู้จากการศึกษาดูงาน การประชุมแลกเปลี่ยนความรู้ของเครือข่ายกลุ่มปรับปรุงคุณภาพไม้ผลภายในจังหวัด ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านปัจจัยการผลิต และการแก้ไขปัญหาทางด้านการตลาดจากภาครัฐ ส่งผลให้เห็นความสำคัญของการรวมกลุ่ม ความเข้มแข็งของกลุ่ม ซึ่งต่อมาได้ขอยื่นจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปรับปรุงคุณภาพไม้ผลตำบลบางบุตร
ประสบความสำเร็จเพราะว่าเกษตรกรได้รวมกลุ่มใหญ่ กลุ่มละ20 คน 30 คน พอรวมกลุ่มใหญ่ทั้งตำบล มันก็ไปต่อรองพ่อค้าได้ พอต่อรองพ่อค้าได้เราก็ต่อรองราคาได้เลยจึงตั้งบางบุตรโมเดลมาก็จะขยายเครือข่ายทั้งจังหวัด
คุณผู้ชมคะก็ได้รู้จักกับบางบุตรโมเดลไปคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาพูดคุยรายละเอียดรวมถึงการทำงานนะคะ กับท่านเกษตรจังหวัดท่านธรรมนูญบุญไกรสอนตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านเกษตรจังหวัดคะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของกระบวนการทำงานของชาวบ้านอยากให้ท่านเกษตรจังหวัดเล่าถึงประวัติความเป็นมาของบางบุตรโมเดลก่อน
บางบุตรโมเดลเนี่ยเป็นกระบวนการทำงาน ร่วมกัน
ค่ะ
ของวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตไม้ผลคุณภาพ เพื่อการส่งออกของตำบลบางบุตร กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่าศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล
ค่ะ
ซึ่งสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นเป็นต้นว่าอบต.อบจ.ระยองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง จุดมุ่งหมายเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพไม้ผลเนี่ย ให้ถึงขั้นที่สามารถที่จะส่งออกได้นะครับ
แล้วเมื่อสักครู่ที่ท่านเกษตรจังหวัดพูดถึงการมีส่วนร่วมของหลายๆหน่วยงานรวมถึงของกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยกิจกรรมอะไรเด่นๆที่เราเข้าไปสนับสนุนการทำงานของคนในชุมชน
อันแรกที่สุดก็คือเรื่องของการทำให้กลุ่มเกิดความเคลื่อนไหว กลุ่มมีความเข้มแข็งผู้นำเข้มแข็งสมาชิกเข้มแข็ง ส่วนที่2คือเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพไม้ผล
ค่ะ
ส่วนราชการได้สนับสนุนความรู้ ทางด้านการทำให้ไม้ผลมีคุณภาพถึงขั้นได้รับใบคิว คืออย่างน้อยๆที่นี่ต้องมี GAP จึงจะสามารถส่งออกได้นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนที่3ก็คือเรื่องของการส่งออก กระบวนการส่งออกมีอย่างไรบ้าง มีการสนับสนุนการส่งออกในหลายรูปแบบ นอกจากนั้นส่วนอื่นก็มีสนับสนุนความรู้ทางด้านการปรับปรุงสวน การปรับปรุงดินในสวน เรื่องของการส่งเสริมการเกษตรท่องเที่ยว
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยทุกวันนี้โมเดลบางบุตรเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด พื้นที่ประมาณ
ตอนนี้เริ่มขยายครับ โดยที่ทาง ประธานศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลซึ่งก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนก็คือลุงประจวบจำเนียนศรีเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้ไปที่5อำเภอของจังหวัดระยอง 18 ตำบล เข้ามาร่วมอยู่ในเครือข่ายของกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเป็นแค่การเผยแพร่ความรู้แต่การเป็นการเชิญชวนสวนต่างๆหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมเครือข่ายของบางบุตรโมเดลครับ
แล้วในอนาคตนะคะแผนที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเท่าที่ได้คุยกับกลุ่ม
ครับ มีอยู่ 2ส่วนนะครับ
วิสาหกิจ ค่ะ
1ที่นี่ก็จะพัฒนาเรื่องปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้นส่วนที่2การพัฒนาการดูแลสวนเนี่ยต้อง
ค่ะ
ดูแลให้ดีขึ้นเราจะพัฒนาคุณภาพผลผลิตก้าวไปสู่การส่งออกให้ ไม้ผลคุณภาพเกรด A ให้ได้ชาวสวนที่นี่ต้องส่งออกให้ได้มากขึ้น เพราะว่าเพื่อเพิ่มรายได้ของเกษตรกรวันนี้ส่งออกได้ประมาณสัก 50-60% ก็จะขยับตัวเลขขึ้นไปอีกประมาณสักเป็น
อืม
60-70% นะครับ
ค่ะ
ขยับไป
อันนี้สักกี่ปีคะที่จะ
10% ข้างหน้า ปีข้างหน้านี่ครับ
ปีข้างหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับปีข้างหน้านี้แล้วครับ
จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาหรือว่าจะมาเพิ่มเติมความรู้ตรงไหนเพื่อที่ทำให้เป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยมันประสบความสำเร็จ
อ๋ออันนี้เนี่ย เจ้าหน้า ที่กับ พวกเราที่อยู่ในบางบุตรโมเดลนี่ทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือเจ้าหน้าที่จะมีหน้าที่มอนิเตอร์ทุก15วัน
ค่ะ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่จะดูทั้งในแง่ความรู้ที่จะให้ในการปรับปรุงสวนตั้งแต่ต้นมอนิเตอร์เรื่องของการติดดอกออกผลแล้วก็คาดคะเน ผลผลิตว่า ปริมาณที่จะออกเท่าไหร่จะออกเมื่อไหร่
ค่ะ
เพื่อที่จะ จัดการจำหน่าย
อย่างนี้สำหรับคนที่อยู่ในอาจจะคนละจังหวัดกันอาจจะไม่ได้อยู่ที่จังหวัดระยองอยู่ในพื้นที่อื่นๆแล้วก็มี ไม้ผลหรือว่ามีการทำการเกษตรในรูปแบบอื่นแต่ว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จมีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบนี้จะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรเขาทำยังไงคะเพื่อที่จะได้มีความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพ
วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องมาดูครับจริงๆมาดูครับแล้วก็ซักถามในประเด็นที่
มาดูงานที่นี่ ค่ะ
เป็นข้อแตกต่างระหว่างพวกเรา กับท่านที่มาดู
ค่ะ
ตรงนั้นจะช่วยมากที่สุด เพราะว่าเกษตรกรทั่วไปนี่ผมเชื่อว่าเกษตรกรมีพื้นความรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ขาดอะไรไปบางจุดเท่านั้นเอง
ค่ะ
นอกจากนั้นบางบุตรโมเดลยังอยู่ในเว็บไซต์ของ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับสามารถที่จะเปิดดูรายละเอียดของบางบุตรโมเดลว่าเป็นอย่างไรจากเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรผ่านสำนักงานเกษตรจังหวัดระยองครับได้ครับ
นอกจากนี้เองนอกจากเรื่องของการส่งเสริมการเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือว่าบางบุตรโมเดลที่จะเป็นต้นแบบแล้วณวันนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีปัญหาเรื่องของการทำอาชีพกรมส่งเสริมการเกษตรในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดระยองก็พร้อมที่จะให้ข้อมูล
พร้อมครับกรมส่งเสริมการเกษตรมีคนอยู่ทั่วทิศเป็นมิตรแท้ของเกษตรกรครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะท่านเกษตรจังหวัดระยองท่านธรรมนูญบุญไกรสอนที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเกษตรสร้างคนค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทุกเมล็ดพันธุ์ดี บ่มเพาะเป็นต้นกล้าที่ดี ตัดแต่งขยายพันธุ์ในรุ่นเยาว์ผลิดอกออกผลสู่สังคมเกษตรไทยให้ประเทศไทยเติบใหญ่เข้มแข็ง
การเป็นยุวเกษตรกรทำให้ผมฝึกฝนด้านการเกษตรด้วยการลงมือทำจริงครับ
ยุวเกษตรกรสอนให้ผมรู้จักทำงาน รู้จักคิด และนำความรู้ด้านการเกษตรมาใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
ผมมีวันนี้ได้เพราะเริ่มต้นจากการเป็นยุวเกษตรกรครับ
มาเป็นยุวเกษตรกรกับเรานะคะ
57 ปี เราสร้างยุวเกษตรกรที่ดีนับล้านคนให้เป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพสู่สังคมเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนสนใจเข้าร่วมโครงการยุวเกษตรกรติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านกรมส่งเสริมการเกษตรพัฒนายุวเกษตรกรเพื่อสืบทอดอาชีพเกษตรไทย
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
สวัสดีครับคุณผู้ชม เกษตรสร้างคนวันนี้เราจะไปกันที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ เพราะที่นั่นมีเจ้าหน้าที่การเกษตรเก่งๆรวมตัวกันอยู่เยอะเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญทุกคนทำงานกันแบบเป็นทีมเวิร์คครับ ทุกคนสามารถทำงานแทนกันได้หมด แถมยังมีระบบระเบียบด้วยการลงบันทึกประจำวันทุกวันด้วยนะครับ โดยมีเกษตรอำเภอพี่พีรพงศ์คนนี้แหละครับ ที่จะคอยตรวจงานดูความคืบหน้าต่างๆทำให้งานสำเร็จไปได้ด้วยดี อย่างเช่นงานที่เราจะไปดูกันในวันนี้ที่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเพื่อพี่น้องเกษตรกรครับผม
จะพาน้องไปดู สวนหย่อมกินได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะจัดสวนเพื่อความสวยงามแต่กินไม่ได้นะครับพอดีว่าผมมีแนวทางว่าสวนหย่อมนะฮะทั้งสวย แล้วก็กินได้ด้วย ครับ เวลาลงท้องที่นะครับ ผมต้องลุยทุกสถานการณ์ นะครับต้องทำงานร่วมกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็ คือ ทำทั้งเป็น เกษตรตำบลด้วยนะครับทำทุกอย่างครับที่นี่นะฮะ พี่เดชสวัสดีครับ เป็นได้สบายดี ครับพอดีจะปามา พาทางน้องมาดูสวนหย่อมกินได้นะครับ พี่เดช
ครับ
อันนี้ผักนี่แมงมันเจาะนี่พี่เดชพ่นยาไหมเนี่ย
บ่ได้พ่นครับ แต่ใจซองกลางคืนเก็
อ๋อใช้เก็บใช่ไหม
บออก เก็บออกตอนกลางคืนครับ
อ๋อไม่ได้ใช้สารเคมีใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือสวนหย่อม กินได้นะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นงานที่กับผมได้มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ใช้พื้นที่ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้นะฮะที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับก็ผมมาส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ปลูกไม้ดอก เป็นโครงการแบบผสมผสานในพื้นที่ เล็กน้อยๆนะฮะ ในบ้านของนายเดชนะครับ แล้วก็เกษตรกรที่นี่มีความสุขครับ ตื่นขึ้นมาก็เห็นแต่ความสวยงาม
แม่สวนหย่อมกินได้ของพี่พีรพงษ์เนี่ยเรียกได้ว่าแปลกไม่เหมือนใครจริงๆครับนอกจากสวยงามแล้วยังนำรายได้มาให้ด้วยสุดยอดจริงๆครับ
ก็ดีครับ ดีกว่าเกษตรมาไม่แนะนำคือปลูกคือทำจีมันก็ดูได้กินด้วยได้ขายด้วย
แนะนำให้ชาวบ้านนี้ปลูกผักกินเองแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นมันมีสารพิษเราก็ไม่รู้
สัปดาห์หน้าเรายังมีอีกหนึ่งงานสำคัญของพี่พีรพงศ์ที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อพี่น้องเกษตรกรต้องติดตามกันต่อให้ได้นะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยส่งผลให้พืชที่ปลูกดูดซึมธาตุอาหารได้น้อยลงซึ่งการรับมือของเกษตรกรคือใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 ปริมาณ 5 กรัมผสมกับแมกนีเซียมชนิดน้ำ 300 ซีซีผสมกับ NAA ฟานอฟิกซ์ 50 ซีซีและน้ำ 200 ซีซีฉีดพ่นทางใบและผลอ่อนอย่างไรก็ตามเกษตรกรต้องหมั่นสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับไม้ผลทุกๆระยะของการพัฒนาก่อนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตและปฏิบัติดูแลรักษาอย่างถูกต้องเพื่อให้สามารถมีผลไม้คุณภาพดีออกสู่ตลาดและขายได้ราคาดีตามที่ต้องการต่อไปครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยส่งผลให้พืชที่ปลูกดูดซึมธาตุอาหารได้น้อยลงซึ่งการรับมือของเกษตรกรใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 ปริมาณ 5 กรัมผสมกับแมกนีเซียมชนิดน้ำ 300 ซีซีผสมกับ NAA ฟานอฟิกซ์ 50 ซีซีและน้ำ 200 ซีซีฉีดพ่นทางใบและผลอ่อนอย่างไรก็ตามเกษตรกรต้องหมั่นสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับไม้ผลทุกๆระยะของการพัฒนาก่อนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตและปฏิบัติดูแลรักษาอย่างถูกต้องเพื่อให้สามารถมีผลไม้คุณภาพดีออกสู่ตลาดและขายได้ราคาดีตามที่ต้องการต่อไปครับ เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่ 23 มีนาคม 2554 ที่ถามว่าช่วงเกษตรสร้างคน ในวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปชมงานของเกษตรตำบลจังหวัดใด เราไปฟังคำตอบกันได้เลยครับ
จังหวัดนครนายกค่ะ
และผู้โชคดี2ท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ มีรายชื่อดังนี้ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ เราขอถามคุณผู้ชมว่า สาหร่ายน้ำจืดแสนอร่อยของจังหวัดน่าน ในช่วงเกษตรสร้างคน วันนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร 1. สาหร่ายไก่ 2. สาหร่ายเขียว ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้ว ก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตร กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 หมดเขตรับคำตอบวันที่ 26 เมษายนนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือการมาดูงานของทั้งคนในชุมชนรวมถึงคนจากชุมชนอื่นๆที่มาดูต้นแบบการทำงานของบางบุตรโมเดลแห่งนี้นะคะเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเองเพราะอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าการทำการเกษตรในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่มีการแข่งขันกันสูงนะคะดังนั้นเกษตรกรก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาอาชีพการเกษตรให้ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นที่บางบุตรโมเดลแห่งนี้นะคะซึ่งมีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบไม่เพียงแค่ทำให้คนในชุมชนรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแต่ยังทำให้เกิดการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งช่วยกันคิดค้นหาแนวทางลดต้นทุนการผลิตช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตรวมถึงด้านการตลาดทำให้ผลผลิตของพวกเขานั้นเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากค่ะซึ่งท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเกิดความภาคภูมิใจในการทำกินบนที่ดินของตนเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำและติดชมรายการเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะรวมถึงติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ส่งเสริมเกษตรกรรมที่สูงต่ำไม่เคยท้อถอย
วันนี้เวลาหมดแล้ว สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นเรื่องบริการทีมงานของเราเป็นเลิศพวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นผู้ชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร